สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาจำลองการเรียนกัน ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันนะคะ แล้วเราก็อยู่มอด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเรียนกันเลยค่ะ
เราไปจับ
นี่ค่ะ ที่โรงเรียนเราอยู่นะฮะ
ห้าเท้า เท่านานย่องคนเลยไม่มอง เต่าขึ้นนอน
เดี๋ยวพี่ขอใช้ด้วยนะจ๊ะ
พอเด็ก
เราจะมาจำลองการเรียนกันนะฮะ สีเหลือง สีเหลืองสามารถระบายอะไรบ้าง
อ้วก นั่นเอาอ้วก
โอ้โห น้องนิวอย่าพูด
ไม่ใช่ อันนี้สีน้ำเงิน ฮะ
อ้าว ทำไมเธอเรื่องเยอะจังเลย
ไม่ใช่อันนี้ไงสีน้ำเงิน
ดูจำลองการเรียนดูเพื่อนที่โรงเรียนสิคะทุกคน
อันนี้สีขาว ไม่ใช่อันนี้ผมสีขาว
หืม
อันนี้สีขาว
เดี๋ยวพี่จะวาดอะไรให้ดู
อืม
เอ
ไม่
คน
ไม่ แมว แมว เสียงใครปีบปีบปีบ
มันเกิดอะไรขึ้นอะ
ปีบ
อุ้ย อะไรอะ รู้สึกว่าจะเงียบไปแล้วนะเสียงอันนั้นอะ มันคือเสียงอะไรคะทุกคน
ปีบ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 
เออแต่มันแต่โอ้ก็ก็เงียบไปแล้วอ่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวจำลองการเรียนกันอีกครั้งนะคะทุกคน ขอขอวาดหน่อย
สีเขียว
โอเคเดี๋ยวพี่ขอ เขียนอะไรดีอืม โอเคเดี๋ยวจะ เสร็จแล้วค่ะแมว โอ้โห โอเคโอเคได้แล้วได้แล้วโอเคน้องนิวได้แล้วนะ อุ้ย
เดิน
เฮ้ยจะกดจะกดจะกดยัง คือจะดำเนินการต่อนะคะทุกคน อันนี้คือเราจะลองการเรียนนะฮะ นี่เพื่อนเพื่อนรู้ตัวนี้หรือเปล่าตัวนี้มันเป็นตัวอะไรอ่ะไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวอะไร
อันนี้ดูนา
อันนี้มันเป็นตัวอะไรอ่ะเพื่อนเนี่ยเนี่ย
อันนี้เป็น
ไม่ไม่ไม่ครูครู
ธง
อันนี้ครูพี่เมย์บอกว่าจะสอบจะสอบเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยเราไม่รู้
อันนี้สีขาวสีขาว
นี่เธอ นี่ตัวนี้มันเป็นตัวอะไรอ่ะเธอเนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ยครูพี่เมย์บอกว่าจะสอบ
ดี
ว่าตัวอะไรนะ
ดี
ตัว J โอ้เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวขอไปพูดนะคุณครูพี่เมย์คะ คุณครูพี่เมย์นี่หนูรู้แล้วค่ะภาษาอังกฤษตัวนี้มันอ่านว่าอะไรมันคือว่าตัว J ค่ะมันคือตัว
ตัวอะไร เฮ้ตัวอะไร
J ตัวเออ เนี่ยคนนี้บอกค่ะมันคือตัว J
ตัวอะไร
ตัว A ไงเพื่อนเพื่อนไม่รู้จักตัวอักษรที่มันง่ายๆอันนี้มันเป็นตัว I คุณครูว่ามันเป็นตัว I
ตัวอะไร
เธอไม่รู้อีกเหรอเธอว่าจะมันแน่ใจก่อนมันคือตัวอะไร
ตัวอะไร
ตัว B ไงเธอ
ตัวอะไร
เลขสาม
ฮะ ตัวอะไร
สี่ ตัว C ไงเธอ เดี๋ยว
เดี๋ยวเธอ
เดี๋ยวฉันจะวาดรูป
นี่คืออะไร
น้องเธอฉันจะวาดรูปก่อน
นี่คืออะไรอ่ะ ธง
โถไม่ใช่แล้วเธอมั่ว นี่ฉันจะวาดให้เธอดูมันคือรูปหมีกำลังกินอมยิ้ม เนี่ยเธอชอบไหม นี่
พอใกล้จะถึงมันก็ไล่
โอเคนี่นะสวยใช่ปะ โอเคค่ะเมื่อเราทำงานเสร็จแล้วนะคะเราจะไปพูดฝึก
ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะไปพูดฝึกภาษาอังกฤษกับคุณครูเมย์แล้ว คุณครูเมย์คะ คุณครูเมย์กำลังทำอะไรอยู่คะ
Ten nine eight seven six five
เดี๋ยวคุณครูเมย์กำลังทำอะไรอยู่นะคะ
ten nine eight seven six five four three two one Let's go.
เดี๋ยว คุณครูเมย์คะหนูจะมาพูดค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O
Let go.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S E
ตั้งไว้ ตั้งไว้
Q Q R S
ตั้งไว้ตั้ง
เดี๋ยวลืมเลยอะ
ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้
โอ้ไม่ต้องตั้งก็ได้ ไม่เกรงใจ โอ้โห เนี่ย A B C D
เนี่ยมู
E F G
นี่มู
H I J K L M O P
Q R
Q R S
S T
T U
U V W X Y Z.
V W X Y X Z
Let go.
นะ เย้หนูแซงผ่านค่ะคุณครูครูไม่ผ่านนะคะภาษาอังกฤษ
Let go, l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 et go.
แต่ น้องนิวเธอต้องไป เธอต้องไปพูดภาษา อังกฤษต่อนะ ไม่เสียงอะไรอ่ะ
โทรศัพท์ไหม
อืม
โอ๊ย อันนี้คืออะไร
นี่น้องนิวเดี๋ยวฉันจะกลับบ้านแล้วนะอ่ะขอกลับบ้านก่อนบ๊ายบาย กลับบ้าน เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนมาเล่นก่อนนะคะ นี่เชียว อืมอืม เดี๋ยวเฟลสองเดี๋ยวเพราะว่าก็จะหลุดเนี่ยมันไม่ถนัด โอเค รู้สึก รู้สึกว่ามันภาพมันจะแบบ มาโรงเรียนวันต่อไป เอ้าน้องนิวทำไมเธอมาโรงเรียนเช้าจังเลย เอ้ย ทำไมเธอมาโรงเรียนเช้าจังเลย ฉันไม่รู้เลยว่าเธอมาโรงเรียนเช้าพูดเช้าเนี่ย เยอะอ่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 ะโอเคโอ้ยเชี่ยโอ้โห โอเค คุณครูคะคุณครูจะฉีดยาให้หมานาเย็นมาแล้วค่ะให้หมาทำเองไม่เป็นไร
เนี่ยมู เนี่ยมู
โอ้โห อือหือ จำลองการเรียนที่แสนสุดยอด โอเค ก็
เหรอ จืดจืด
โอเค
จืดจืด
สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
จืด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 
กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน น้องนิวลาดูลาดูลาคลิปดูดูดูลาดู
จืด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 
ลา ลาคลิปเลย ทำไมคะลาคลิปหน่อย ลาคลิป ลาคลิป
เสร็จแล้ว
มูมูก็ลาคลิปวู้บ๊ายบาย